ปลาร้าก้อนนะครับสำหรับซุปปลาร้าก้อนนี่เราเอามาละลายในน้ำเดือดนะฮะจะเป็นน้ำซุปปลาร้าหลังจากนั้นก็ใส่ผักใส่เห็ดใส่พริกใส่ตะไคร้ใส่หมูลงไปนะฮะแล้วปรุงรสด้วยผงนัวอีกหนึ่งครั้งนะครับ ก็จะได้เป็นแกงอ่อมแกงเห็ดที่
เป็นภาพบรรยากาศ ที่ตลาดกาด
มีรสชาติความกลมกล่อมของปลาร้านะครับ
ลำพูนจตุจักรนะครับ เวลาเราทำไข่เจียวปลาร้าเนี่ยจะ
ซุปปลาร้าก้อนนี่ใช้แทนปลาร้าสดได้เลยนะฮะ
ขายดีกันมากเลยนะครับ
เหมาะอย่างยิ่งนะครับสำหรับท่านที่ทานปลาร้าอ่อนๆนะฮะหรือว่าท่านที่จะซื้อไป
ก็ขายดีกันมาก
ฝากญาติพี่น้องฝากลูกฝากหลานที่อยู่ต่างประเทศก็ได้นะฮะส่วนในกรุงเทพท่านไม่ต้องซื้อไปฝากนะครับในกรุงเทพมีจำหน่ายที่เดอะมอลล์ทุกสาขานะครับสยามพารากอนจัสโก้ตั้งหัวเสงนะฮะ ถ้า จะโทรบอกลูกหลานหรือว่าโทรบอกพ่อแม่พี่น้องที่อยู่กรุงเทพก็ให้ซื้อในเดอะมอลล์ได้เลยนะฮะ ในเดอะมอลล์ทุกสาขามีสินค้าของนัวจำหน่ายนะครับ
อาจจะได้นะครับสำหรับท่านที่สนใจนะฮะไข่เจียวปลาร้าเอาไปทำรับประทานดูที่บ้านของท่านนะครับท่านจะรู้ว่าทำไมถึงได้อร่อยอร่อยมากมายขนาดนี้นะครับวันนี้จำหน่ายนะครับผงปรุงรสรสปลาร้านัวซองละ12 บาท ซื้อ5ซองแถมฟรี1ซองนะครับซื้อ1โหล12ซองแถมฟรีอีก2ซองหลังจากวันนี้ไปแล้วท่านสามารถซื้อได้ที่ร้านของป้าสุพัฒน์นะครับร้านป้าสุพัฒน์ร้านป้าจำปี
ร้านป้าอำนวย
ครับ
แล้วก็ร้านหมูอินเตอร์นะฮะร้านหมูอินเตอร์มีทั้งผงปรุงรสนัวแล้วก็มีซุปปลาร้าก้อนจำหน่ายด้วยนะครับ
ครับ ครับแล้วก็ร้านแสงจันทร์ด้วยนะครับร้านแสงจันทร์อาเชิญได้เลยครับสำหรับคุณพ่อบ้านแม่บ้านที่จะซื้อนำกลับไปทำเป็นอาหารนะฮะ นอกจากปรุงรสในปลาร้าแล้วนะฮะท่านยังสามารถทำแกงอ่อมแกงเลียงต้มตำยำทอดนะฮะอาหารทุกเมนูที่ท่านต้องการรสชาติความกลมกล่อมของปลาร้านะฮะท่านจะไม่ผิดหวังเลยนะครับอร่อยอร่อยนะครับอร่อยอร่อย
ผม เคยเอาไปให้แม่ค้าที่ขายผลไม้ลองชิมดู
นะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ
แกะออกดูนี่เอามะม่วงเปรี้ยวๆจิ้ม
ครับ
บอกโอ้โหอร่อยมากนะฮะ
อร่อยมากๆเลยนะครับ
อร่อยจริงๆนะเอามาจิ้มกับมะม่วงนี่ผงปรุงรสปลาร้านี่อร่อยนะครับจิ้มกับมะม่วง
ครับอร่อยมากๆเลยนะ
ง่ายๆเลยนะฮะ
อร่อยจริงๆเลยนะครับ สำหรับท่านที่สนใจนะฮะเชิญได้เลยครับวันนี้วันเดียวที่เรามาโปรโมทให้กับพ่อแม่พี่น้องนะฮะได้ซื้อไปรับประทานกันนะครับซองละ12 บาทซื้อ5ซอง60 บาทนะครับแถมฟรี1ซอง นะครับ
กระสือกลางวันมันเป็นหญิง
เชิญได้เลยนะครับมาดูมาชมกันได้เลยนะฮะ ซองละ12 บาทนะครับ